ของที่ไม่ได้ใช้แล้วในประเทศญี่ปุ่นเราควรจะทำยังไงดี สวัสดีค่ะโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะ คลิปนี้โซนจะมานำเสนอวิธีการใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราจะทิ้งสิ่งของที่มันใหญ่ๆอะค่ะ เราจะมีค่าใช้จ่ายนะ หรือว่าบางทีเนี่ยอย่างเขตของโซนอะเขาให้เอาไปวางไว้ในที่ที่กำหนดนะ มันจะมีบอกเหมือนกับเป็นวันนะคะ ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีคนมารับ แต่ถ้าเราไม่อยากแบกเองเนี่ย เราก็ใช้วิธีหนึ่งก็คือว่าเราก็หาคนที่แบบว่าต้องการจะใช้ของสิ่งนี้ต่อนะคะ เหมือนส่งมอบต่อไปนะคะ อย่างอันนี้โซนกำลังรอ คนไทยในญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ เขาทักเพจโซนมา คือโซนก็ประกาศในเพจเนาะบอกว่าเรามีของชิ้นนี้อยู่อยากจะได้ไหม ถ้าเกิดอยากจะได้เนี่ยก็ขอให้มาเอาที เราก็แล้วแต่ว่าเราจะนัดกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย อย่างสมมุติถ้าเขาอยากเอาแต่เตารีดอย่างเงี้ย แล้วโซนก็แวะไปนาโกย่าพอดี แล้วเขาอยู่แถวนาโกย่า เราก็สามารถนัดกับเขาแล้วก็ส่งมอบให้ได้นะ หรือว่าถ้ามันของชิ้นใหญ่เราแบกไม่ไหว เราก็อาจจะให้เขามาเอาที่บ้าน หรือว่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราส่งของให้เขาก็ได้แล้วให้เขาเก็บเงินปลายทางจากเขาอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ ก็แล้วแต่ว่าจะนัดกันยังไงนะคะ แต่เราก็ต้องดูด้วยเนอะว่าคนนั้นแบบว่าน่าเชื่อถือน่าไว้ใจขนาดไหนเนอะไม่ใช่แบบบางทีอาจจะโดนหลอกนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกลุ่มคนไทยในญี่ปุ่นเนอะแบบว่าในเพจ Facebook อะค่ะ ว่าอันนี้ฉันไม่อยากได้แล้ว เธอจะเอาไหม เพื่อเป็นการแบบว่าเขาฝั่งนั้นเขาก็ประหยัดเงินด้วยส่วนหนึ่งเนอะ ช่วยๆกันนะคะ ส่วนฝั่งเราก็ไม่ต้องมาเสียเงินในการทิ้งขยะชิ้นใหญ่นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือไมโครเวฟนะคะ ที่โซนเก็บเอาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วอะตอนนั้นโซนเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม แล้ว ก็ย้ายออกมาอยู่ข้างนอกช่วงหนึ่งนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยแหละ แล้วก็เลยไปซื้อร้านมือสองนะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆโซนก็ไม่รู้ว่ามันผ่านมากี่มือแล้วนะโซนก็ซื้อมาประมาณ 3,500 เยนได้มั้งคะ แล้วพอหลังจากที่โซนย้ายมาอยู่ที่เนี่ย คือห้องเนี้ยมันมีเฟอร์นิเจอร์ครบเนอะคือเราก็ไม่ได้ใช้เครื่องนี้เลยโซนว่ามันดีนะ มันดูแบบว่ามันมีหลาย option อะอันที่โซนใช้อยู่ปัจจุบันคือมันน้อยอะมันใช้อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ได้แค่เวฟอะนะ แล้วก็เตารีดที่ซื้อมาคิดว่าจะใช้นะคะ สรุปก็ไม่ได้ใช้แล้วโซนก็เลยไปถามคนที่ต้องการอะนะในเพจของโซนเอง ก็มีคนไทยอะค่ะ คนหนึ่งที่เป็นลูกเพจโซนเขาก็ทักมาบอกฉันสนใจนะ เพราะฉันกำลังจะย้ายบ้านพอดี ต้องการจะขอรับอันนี้ต่อโซนก็โอเคก็เลยนัดวันนะคะ แล้วก็นัดเวลากันเรียบร้อยนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือทีวีนะทุกคน คืออันเนี้ยทีวีโซนก็เก็บมานานมากแล้วนะ มันมาจากตั้งแต่บ้าน host อะค่ะ คือตอนที่โซนย้ายออก host เขาก็บอกว่าทีวีอันเนี้ยเป็นของลูกสาวเขา ก็คือห้องของลูกสาวนั่นแหละโซนไปพักห้องเขา แล้วคือไม่ได้ใช้แล้วไง ก็เลยให้แบกมาด้วยอะตอนนั้นเราก็ได้ใช้อะเนอะแต่พอตอนนี้เรามีทีวี2เครื่องแล้วอะทุกคน <laughs> อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วไง ก็เก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้นนะ เพราะมันชิ้นใหญ่แล้วมันก็ค่อนข้างจะหนักนะคะ ส่วนก็แบกไม่ไหวอะจะเอาแบกไปไว้วันที่แบบว่าเขานัดวันว่าจะรับของฟรีอะนะ แต่ว่าวันนั้นซนก็ไม่ได้หยุดไง <laughs> คือเราทำงานเนอะก็เลยไม่ได้มีวันที่ตรงกับวันที่เขานัดรับของอะนะ คือมันก็จะมาเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่ง2ที3ทีอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบกแต่ว่าเราก็ต้องเอามาวางไว้หน้าบ้าน ซึ่ง ครั้งนี้ซนก็ลองถามคนไทยคนนี้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะเอาไหม และนี่ก็คือใบปลิวที่ซนบอกนะคะ ก็จะมีมาแจกจ่ายตามบ้านนะ อย่างอันนี้ค่ะจะเป็นรับซื้อต่อค่ะ ก็นัดวันเนี่ยเขาจะบอกวันนี้ เดือนพฤศจิประมาณ9โมงตอนเช้าเนี่ยเหมือนกับให้เราเอามาวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยให้เราโทรนัดเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมาถึงบ้านแล้วเขาก็จะมาดูมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดนตรีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด เราก็สามารถเอามาปล่อยขายได้โดยที่เราก็ไม่ต้องไปไหนไกลเนาะเดี๋ยวเขาก็จะมาเอง แต่ว่าที่โซนพูดถึงมันจะมีอีกใบหนึ่งอะค่ะ มันจะเป็นใบที่บอกว่าฉันขอ เอาไปเลยเอาฟรีคุณทิ้งได้ฟรีๆเลยก็มีเหมือนกันนะมันก็แล้วแต่ว่าจะให้ฟรีหรือว่าอันนี้ก็คือขายต่อนะคะ เอาล่ะเขามาแล้วแหละเดี๋ยว ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง
ทีวีก็หนักนะคะ
ใช่ใช่ทีวีหนักมากเลยอันเนี้ยลองเข้ามาดูไหมคะ
เอาละ
ส่วนถุงนี้ที่ซนถือมาก็คือพวกรีโมทแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับทีวี พอเอาของชิ้นใหญ่ออกก็รู้สึกว่าห้องโล่งขึ้นมา ถ้าใครมีของที่ไม่ใช้หรือว่าจะย้ายกลับบ้านก็ลองทำแบบซนดูก็ได้นะคะ ประกาศในโซเชียลซนว่ามันดีทั้งสองฝ่ายต่างคนก็ต่างได้ประโยชน์ร่วมกันเนาะขอจบในการนำเสนอการใช้ชีวิตในต่างแดนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย